เมื่อเราฝึกแบบนี้บ่อยๆนะเราจะสามารถ control หรือควบคุมร่างกายของเราได้ว่า เราจะว่าสมมตินะฉันปล่อยมือมันจะมาด้วยเห็นไหม แถแดมทุกคนสวัสดีครับถ้าได้ยินเสียงแถแดมนะหมายความว่าฉันกำลังมีเทคนิคดีๆมาให้ทุกคนเลยฝึกเต้นนะครับซึ่งคลิปนี้เราจะมาสอนฝึกการใช้ hip action นี่แหละทุกคนที่จะทำยังไงให้สะโพกของเราเนี่ยมันสะบัด ได้แบบสวยๆมากขึ้นเวลาใส่กระโปรงมาแล้วกระโปรงมันบานๆได้เลยอะสะบัดสะบัดได้เลยวันนี้จะมาสอนวิธีนะทุกคนก็คือว่าเวลาที่เราทำงานของสะโพกเนี่ย
พี่จะพาน้องสาวน้องสาวตรงนี้นะ แล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์ไปทางด้านนี้นะบิดแงนแงนแงนเอาขาไว้นะแล้วบีบแต่สามครั้งบีบแปนแปนแปนเลิศมากตั้งแต่แรกเอาใหม่พร้อมกันห้าหกเจ็ดแปดพี่จะพาน้องสาวบิด อาบีบเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเป็นที่หลังนะแม่นะแม่เป็นตั้งแต่หัวค่ำเลยนะเอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปดเอาพี่จะพาน้องสาวบิดแงนแงนแงนละบีบแปนแปนแปนไปกับมอเตอร์ไซค์โอเคพี่จะพาน้องสาวคล่อมมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาโอเคเอาใหม่กลับไปที่เดิมก่อน ออกมาระวังสะดุดเพื่อนด้วยเอาใหม่ห้าหกพี่จะพาน้องสาวบิด ร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจถึงรถพี่ไม่แรงจะไม่ยอมให้ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงขอให้น้องนั่นเขาอู้จังหวะนี้ไม่ต้องสอนเลยกันเลยนะ ทำมาจากพื้นฐานเลยนะคะเป็นท่าพื้นฐานที่มีอยู่ในการเต้นนะคะอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะลองใหม่พร้อมกัน ตั้งแต่แรกห้าหกเจ็ดแปดพี่จะพาน้องสาวบิดงานงานงานละบีบ อ่ะไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิดสักร้อยยี่สิบบิด เอาให้น้องพอใจถึงรถพี่ไม่แรงจะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ มันมันมีความแตก
ขาถอยไปก่อนแล้วตามด้วยตัว ที่ฉันจะทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างเด้อก็คือเดินตามปกติกับเดินที่เอาขาไปก่อนขอลงจากที่เอาขาไปก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกลับพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ถึงแม้เราจะพยายามเดินให้มันละมุนละไมก็ตามมันจะกลายเป็นย่องเพราะว่าตัวของเรากับขาเราเนี่ยมันไปด้วยกัน พอมันไปด้วยกันเนี่ยมันจะขาดช่วงนึงก็เรียกกันว่าจังหวะของการเต้นมันจะมีแอนเข้ามาเนาะ มันจะขาเนี่ยจะไปก่อนที่หนึ่งและ สองและเนี่ยมันจะตามมา แต่ถ้าเกิดเราเดินปกติจะเป็นหนึ่งสองสามไอตัวและเนี่ยที่มันควรจะมีควรจะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย มันหายไปความละมุนละไมละม่อมมันก็เลยลดน้อยลงไปนั่นเองทุกคนเพราะฉะนั้นก็ลองฝึกนะให้เวลาที่เราจะเดินหน้าหรือถอยหลังขาเราต้องไปก่อนตัวเราค่อยตามไปที่ ไทแดมทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ได้ยินเสียงไทแดมนะหมายความว่าไงหมายความว่าฉันมีเทคนิคดีๆในการที่ทำให้ทุกคนเต้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีความละมุนละไมละม่อมมากขึ้นวันนี้ฉันจะมาสอนให้ทุกคนลองฝึกการเต้นที่แบบเดินไปข้างหน้าแล้วก็เดินถอยหลังให้มันมีความแตกต่างจากการเดินกับการเต้น การที่เราเดินไปข้างหน้าคือเดินแบบนี้ใช่ไหมทุกคนอ่าเนี่ยแล้วเราก็เดินไปถอยหน้าถอยหลังนี่แหละที่เราเดินธรรมดาเนี่ยท่าเต้นนี่แหละ พอเราเต้นเราก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหม อ่าเนี่ยคือบุคลิกของการเต้นของของคนปกติคือขามันจะถูกล็อกเอาไว้ เนี่ยพอวันละมาปุ๊บสะโพกนี่มันยังอยู่เห็นไหมก็ถูกล็อกไว้อันนี้ก็ถูกล็อกไว้หรือหันหลังกลับได้เลยแบบนี้จับระบิด มือก็ต้องถูกจับไว้ข้างหน้าแบบนี้นะทุกคนพอเราปล่อยปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่าเห็นเนี่ยเราก็ต้องเอามือจับเอาไว้ล็อกเอาไว้ แบบนี้แหละทุกคนและสะโพกของเราจึงจะสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นมันจะเน้นไปที่การทำงานที่ hip action หรือสะโพกเราอย่างเดียวได้เลยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจฉันอย่างเดียวทุกคนเด้อแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย